แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะเป็นคุณพ่อลูกสามละน้องส่งเรื่องราวเข้ามาในเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวถามพวกพี่ๆว่าทำยังไงดีพี่เมียผมเขาไม่ชอบเรื่องบนเตียง
ที่ผมโดนมาล่าสุดเลยคือเมียผมไม่ให้มีอะไรด้วยเจ็ดเดือนแค่จูบกันแทบยังไม่มีเลยครับพี่
อ๋อ
ขนาดวันแต่งงานเขายังไม่หอมแก้มผมเลยครับพี่ก็รู้สึกได้เลยครับว่าเขาไม่ชอบ
ใช้ชีวิตกันฉันสามีภรรยามาสิบสามปีมีอะไรกันนับครั้งได้ซ้ำร้ายน้องยังถูกเมียไล่ให้ออกไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นนอกบ้าน
วันนั้นผมนั่งทะเลาะกันแบบทำไมคุณต้องให้ผมไปด้วยทั้งๆที่ผมก็ไม่อยากไปอ่ะจะให้ไปนั่งหาคนอื่นโลกสองใบผมทำไม่ได้
ค่ะค่ะ เออ
นี่หมายถึงว่าเขาอยากให้เราไปมีคนอื่นแบบจริงจังอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมรู้สึกว่าเขาอยากเลยครับเพราะเขาพูดกับผมว่า
อืม
ทำไมอ่ะไม่มีใครเอาหรอผมช็อกเลยอ่ะผมแบบหือก็วันนั้นผมนั่งงองอร้องไห้เขาบอกทำไมอ่ะ
โธ่
รับความจริงไม่ได้หรือไง
ปัญหานี้จะจบลงยังไงเราไปรับชมและร่วมให้กำลังใจน้องคนนี้พร้อมๆกันค่ะ ปกติแล้วคงจะดูกันผ่านหน้าจอเนาะ
ได้
วันนี้ได้มานั่งอยู่ข้างหน้าเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้น
เมื่อกี้บอกไม่ต้องตื่นเต้นยิ่งตื่นเต้นอยู่เลยยิ่งตัวเกร็งเนี่ยเลย
ก็ตื่นเต้นดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยครับก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับผม
อืม ยังไงบ้างคะเจออะไรมา
ผมเนี่ยคบกับแฟนมาทั้งหมดสิบสามปีครับ
ค่ะ
โอ้นานนะ
มีลูกทั้งหมดสามคน นะครับแต่ปัญหาของผมอะคือเรื่องบนเตียงนะครับส่วนส่วนใหญ่เลย
อ๋อ อืม ค่ะ
คือผมกับเมียครับเขาเป็นเพื่อนของน้องสาว
อา
ผมก็เลยได้จีบกันได้คุยกันสักประมาณหนึ่งปี
ค่ะ
อืม
พอหนึ่งปีเสร็จปุ๊บเราก็มีลูกครับก็ได้แต่งงานมีลูก
ค่ะ
ครับผมพอลูกคนแรกคลอดออกมาเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องบนเตียงเกิดขึ้นครับเริ่มแบบ
อืม
เมียแบบไม่ชอบเลยแบบไม่อยากมีอะไรประมาณเนี้ย
ไม่อยากมีความสัมพันธ์หนึ่งแบบนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นมาเรื่อยๆนะครับเอาคนแรกก่อนแล้วทีนี้เมียก็เลยแบบเฮ้ยลองไปคุยคนอื่นดูไหมไปมีคนอื่นดู
ฮะ
อืม
ไหมอย่างนี้เลยครับเพราะเมียผมเป็นคนที่เขาไม่ชอบตั้งแต่คือเราเราเราเข้าใจตั้งแต่เราคบกันแรกๆแล้วว่าเขาไม่ชอบเรื่องบนเตียงเลย
ค่ะ
ค่ะ
แบบเรื่องแบบแค่จูบกันแทบยังไม่มีเลยครับพี่
อ๋อ
แต่รักกัน
แต่รักกันแต่รักกัน
แล้วการแสดงความรักของเราทำยังไงคะ
ค่ะ
คือเราก็เราก็เป็นผู้ชายครับพี่เราก็หวานมั่ง
กอด
คือคนปกติแล้วก็จะกอด
ก่อนปกติ
อืม
กันหอมกันปกติอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่แต่เมียผมไม่มี
อ๋อ
เหรอ
เมียผมกอดไม่เป็น
ค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขารักเราไหมคะ
รักเขาก็ก็แต่คือเขาจะพูดแบบ ไม่ได้พูดแบบตรงๆอะครับ
เขาห้วนๆเหรอหรือว่ายังไงคะ
ไม่ตรงแบบบางทีก็ไม่ได้พูดเลยแบบ ผมผมก็พูดไม่ถูกครับว่าเขา
อืม
แต่คือแต่คือความรู้สึกที่เราดูคือเรารู้ว่าเขารักเรานี่แหละ
แล้วเคยคุยกันไหมคะแบบ เวลาแบบไม่ได้ไม่ได้คุยกันแบบเป็นปัญหาเนอะคุยกันแบบเวลาสบายๆอารมณ์ดีๆแล้วคุยกันเนี่ย
อ๋อคุยคุยครับไอ้พวกนี้มันคือปกติอยู่แล้วเพราะเรา
แล้วเขาเขาบอกว่าไงคะเขามีเหตุผลอะไรเรา
ไม่คำว่าคุยของพี่ฉอดหมายถึงว่าเราเคยคุยกันไหมว่าเอ้ยกอดบ้างด
เออทำไมไม่ค่อยกอดกันเลยอะ
ีเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเคยไหมคะ
เมียเขินบางทีเขาก็เขินเขาอายบางทีอย่างนั้นนะ
อ๋อเขาเขิน เขินใครเราก็อยู่กันสองคน
ใช่ใช่
ขนาดวันแต่งงานเขายังไม่หอมแก้มผมเลยครับพี่
เหรอ
ใช่
เออแปลกดีค่ะแล้วไงมันเป็น
เออค่ะ
เขาอายแบบเขาไม่พูดเลยนะครับ
ปัญหา
ขนาดยื่นไมค์มาเขายังแบบ
เขาไม่พูด
ไม่พูดสักคำเลยครับตั้งแต่งงาน
อ๋อ นั่นคือนั่นนั่นคือสิ่งปกติของเขาไหมคะเขาเป็นคนแบบนี้โดยปกติแล้ว
ใช่ครับใช่ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ ผมก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ
แต่
อืมค่ะ
ค่ะ
คือพอมันนานมากขึ้น อย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า อ่า เฮ้ย ทำไมเรื่องบนเตียงเราไม่ค่อยดีเลย พอมีลูกคนที่
อืม
สอง
ค่ะ
เริ่มหนักขึ้น ทีนี้ก็เริ่มไล่เราหนักแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ค่อยดีเลยแต่ก็มีลูก มาเรื่อยๆมีลูกกี่คนนะสามคนค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเหตุผลสาม คนเหตุผลเพราะว่าผมไม่ใส่ถุงยางปุ๊บติดเลย
เธอเป็นคนอยากมีลูกไหมคะหมายถึงคุณภรรยา
คนภรรยาอยากจะมีแค่ สอง คนตอนแรก
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับผมพอมีคนที่สอง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ย คือก็เริ่มอีก ก็เหมือนเดิมครับ
ก็ไม่อยากจะอยู่แบบนั้นนะค่ะ
อ่า ก็ไม่อยากมีแบบนี้ แบบไม่อยากมีอะ แบบก็ไล่เหมือนผมเหมือนเดิม ไล่
ค่ะ
อืม
ว่า เฮ้ย ไปคุยคนอื่น ไปมีคนอื่นดู อะไรประมาณเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ
อืม ค่ะ
คือ
ค่ะ
คือคนแรกมาเนี่ยผมได้คุยบ้าง อาจจะแบบ เฮ้ย เออ เพราะว่ามัน เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ไงครับ ลูกคนแรกเราก็ได้
ค่ะ
ไลน์ หาแชต อะไรประมาณเนี้ยครับก็ได้คุยกับสาวบ้าง
อืม ลองไปคุยกับคนน้องคนนี้ดู
ใช่แต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่ามัน มัน มันไม่ใช่ <chuckles>
เธอเป็นคนที่แบบรักครอบครัวมาก
ครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ผมก็เลยไม่เอา แล้วก็เมียจับได้ด้วยนะ
ๆอา
คือเรา เราจะให้มือถือเขาดูอยู่แล้วครับพี่ แล้วเมียเขาก็ดู
ค่ะ
แล้วพอจับได้แล้วเขาว่าไงไหมคะ
เขาก็งอน
อ้าว
งอนก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปแหละครับพี่ก็คง
เอาก็ไหนว่าให้ไปคุยกับใครก็ได้
เออไหนบอก
อาใช่ถ้า
แล้วทำไมงอน
ค่ะ
พองอนเสร็จปุ๊บผมก็ อ้าว โอเค ไม่เป็นไร ผมก็เลย ได้ ผมก็เลยไม่คุย
ค่ะ
แต่งอนนี้ก็ยังดีนะแปลว่ายังรักกันนะ
เมียก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่ๆๆ
ใช่ครับ ผมก็เลยรู้สึกไงครับว่าเขายังรักผม ก็เลยกลับมาเหมือนเดิม ผมก็เลยกลับมา
ค่ะ
ก็ทำมาตัวเหมือนเดิม พอลูกคนที่ สอง ก็เริ่มหนักขึ้น
อืม
เพื่อนก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยไปซื้อกินดูไหม เออ เดี๋ยวกูเลี้ยง
อืม
อืมๆ
ก็ได้
ค่ะ
โอ้โฮเพื่อนก็นะมาไปซื้อกิน
อาผมก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เอาเงินที่มึงเลี้ยงกูเนี่ย
อา
ให้ลูกกูได้ไหม
อ๋อก็ไหนๆจะเลี้ยงแล้ว
<chuckles> ใช่ครับพี่ อย่าเอาเงินนั้นไปเลย เพราะว่าการที่แบบเงินมัน
อ๋อ
มันต้องพูดว่า
เรารู้สึกเสียดายตังค์ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับพูดว่าพอ
ค่ะ
พอเราโตขึ้นเราเริ่มรู้แล้วครับ พอ สอง คนนั้น เรา เราเริ่มรู้เลยว่าเราต้องใช้เงินเยอะ
เราต่างคนต่างทำงานทั้งคู่ไหมคะ
อ่า เมียผมไม่ได้ทำงานมาเลย สิบสามปีผมบอกก่อน
อยู่บ้านอ๋อ
ครับผม แล้วผมเนี่ยเป็นคนไม่ให้เมียทำงานเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าผมหาตังค์ได้ เพราะตอนนั้นผมหาตังค์ได้ค่อนข้างเยอะต้องพูดอย่างงี้เลยครับ
อืมแต่พี่ไม่รู้นะอันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะพี่รู้สึกว่าการทำงานไม่
อืม
ครับ
เรื่องของตังค์อย่างเดียว
ใช่ครับ
อืมค่ะ
มันมีเรื่องของความภาคภูมิใจมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนบรรยากาศด้วยอะอ่อกไปเจอผู้เจอคนอะไรเงี้ยบางที
ใชๆๆ ค่ะ
พี่เคยอ่านหนังสือเนาะเขาบอกบางทีผู้หญิงที่อยู่กับลูกตลอดเวลามันจะมีความเครียดเกิดขึ้นต่อให้รัก
อาใช่
อืมๆ
ลูกนะคะรักลูกเนาะ
ค่ะๆ
แล้วบางทีความเครียดมันจะทำให้เขาไม่อยากจะทำอะไรที่แบบอย่างเงี้ย
อื
อืม
ก็ได้ก็มีอันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้พี่
ม ครับ อันนี้น่าจะจริงครับน่าจะจริงเพราะว่า
อันนั้นเฉยๆเนาะค่ะแต่เราก็อยู่กันมาสิบสามปีโดยเขาไม่ได้ทำงาน
ใช่ครับ พี่เพิ่งมาทำงานเมื่อ
โอเค
สอง เดือนที่แล้ว
อ๋อเพิ่งออกไปทำงาน
อ๋อไปทำ
ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาอยากจะทำงานจริง ๆ แล้วเราก็เลย
อืม
แล้วความสุขในครอบครัวเราคืออะไรคะเช่นพอเรากลับเข้าบ้านเราก็จะนั่งดูทีวีด้วยกันคุยกันหวานๆทานอาหารด้วยกัน
อืม
ป้อนข้าวบ้างอะไรบ้างไหม
ใช้เวลาด้วยกัน
ไม่มีเมียผมไม่ คนไม่ค่อยหวาน
แล้วไงคะอยู่ในบ้านก็เงียบๆเงี้ยเหรอ
<chuckles> ก็เจอลูกก็เล่นกับลูก ก็ทำอะไรก็ ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ออกไปกินข้าวข้างนอกก็มี
อืม
ออกไปเดินตลาดข้างนอก
ค่ะ
จูงมือไหมคะ
ก็มี นั่นอ่ะก็จูงบ้างไม่จูงบ้างครับแล้วแต่
นี่คือพยายามจะหาแบบว่าหลายสิ่งเพราะว่าแค่คำว่าน้องบอกว่าภรรยาผมกอดไม่เป็นเนี่ยพี่คิดว่างงมากแล้วเอ๊ะการกอดกอดไม่เป็นคืออะไรถามไหมว่าเหนื่อยไหม
ครับ หลังๆเนี่ยแหละครับเพราะว่าเริ่มเรารู้สึกว่าเราทำงานหนักแล้วเราเริ่มรู้สึกเหนื่อยก็ล่าสุดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเรื่องลูกคนที่สามก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
เรื่องลูกคนที่สามเนี่ยพอคลอดออกมาคือตอนแรกอ่ะเราไม่อยากมีลูกคนที่อ่าเมียไม่อยากมี
ค่ะ
แต่ผมอยากได้ลูกชาย
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยขออีกคนหนึ่งแล้วกันแต่ทีเนี้ยก่อนหน้าที่จะมีเมียเขาแบบเออเมียผมเขาจะไปทำงานแล้วคือเขาจะได้รับราชการอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
ติดท้องก่อนก็เลยไม่ได้รับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยฝังใจแบบเอองอนผมที่แบบมีลูกคนที่สามทำไมไม่งั้นเขาได้ไปทำงานราชการแล้วในประมาณนั้น
เอ้า กลายเป็นความผิดเรานะ
ใช่ครับพี่ผมผมก็เลยก็อ่าไม่เป็นไรให้ความผิดผมผมมารับได้ครับพี่คือผมมารับได้แบบเออความผิดผมก็ได้อะผมก็ไม่ได้เป็นไรอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ล่าสุดที่ผมโดนมาล่าสุดเลยคือเมียผมไม่ให้มีอะไรด้วยเจ็ดเดือน
อืม
อืม
คือแบบผมก็ทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำเลยว่าพี่กลับมาขอเมียหน่อยเมียก็ไม่ให้
อืม
เมียไล่ผมแบบเฮ้ยก็ไม่มีคนอื่นดี คือคือเราอย่างที่บอกครับเราคุยเรื่องนี้กันมันตั้งนานแล้ว นะครับทั้งๆที่ผมไปคุยกับคนอื่นผมก็แบบเฮ้ยไม่เอาก็กลับมาคนเดิมก็คุยกับเมียนี่แหละผมผมขนาดผมนั่งคุยกับเมียบอกเฮ้ยผมไม่อยากไปผมแก่แล้วผมเหนื่อยแล้วจะไปนั่งหาคนอื่นอีกหรอ
อืม ค่ะค่ะ
ผมก็บอกผมไม่อยากไปเลย
อืม
ให้อยู่อย่างนี้ได้ไหม
อืม
สิ่งสำคัญนะครับพี่ผมทำหมันแล้ว
ค่ะ
อืม
ผมแบบนั่งคำนวณแล้วแบบเฮ้ยถ้าเมียไม่ชอบ เหตุผลนะเพราะว่าการมีลูกหรือเปล่าแต่พอทำไปมันก็ไม่ได้
แต่ตอนนี้ก็คือเขาเขาค่อนข้างพูดชัดเจนไหมคะว่าเออเขาก็ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์กับเรา
อ่า
ถึงต่อให้เราไปมีคนอื่น
ตอนนี้ก็เริ่ม
ไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นก็ไม่เป็นไรเลยเขายังยืนยันตรงนั้นอยู่หรือเปล่า
อ่า
มาถึงวันนี้
เขาพูดเขาพูดถึงกับผมอย่างนี้เลยนะครับพี่อ้อยพี่ฉอด วันนั้นผมนั่งทะเลาะกันแบบเฮ้ยผมไม่อยากไปอ่ะทำไมคุณต้องให้ผมไปด้วยทั้งๆที่ผมก็ไม่อยากไปอ่ะจะให้ไปนั่งหาคนอื่นโลกสองใบผมมันมันมันทำไม่ได้
อืม ค่ะค่ะ ตายนี่คนอื่นที่นั่งดูอยู่นี่กัดลิ้นเลยนะคะคืออะไรเจอผู้ชายก็รักภรรยาขนาดนี้แล้ว
อ๋อ อ่า
ผมบอกเลยผมบอกผมทำไม่ได้บอกพี่บอก
ภรรยาก็ช่างแบบ ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหจะให้ผมทำอย่างนั้นได้ไงแบบมานั่งคบคนนึงนะคุณอยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็ผมไปอยู่อีกคนผมผมทำยังไงผมทำไม่ได้ลูกคน
ค่ะ เออๆ
นี่หมายถึงว่าเขาอยากให้เราไปมีคนอื่นแบบจริงจังอย่างนั้นเลยเหรอ
ตอนแรกก็อยากแบบโอ้โหผมรู้สึกว่าเขาอยากเลยครับเพราะเขาพูดกับผมว่า
อืม
ทำไมอ่ะไม่มีใครเอาหรอ
อืม
อุ๊ยอันนี้งงจริง
เขาพูดกับผมอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมช็อกเลยอ่ะผมแบบอื้อหือก็วันนั้นผมนั่งงองอร้องไห้เขาบอกทำไมอ่ะ
โธ่
รับความจริงไม่ได้หรือไง เขาพูดกับผมผมว่าผมต้องรับอะไรผมยังไม่เข้าใจเลยเขาว่าความจริงคืออะไรแค่แค่ผมขอเขาแบบเนี้ยเออนิดๆหน่อยๆอาทิตย์
ค่ะ
ความใส่
หนึ่งก็ยังดี
อะความใส่ใจในเรื่องอื่นล่ะคะถ้า
เขาดูแลเราดีไหมคะ
จะกินอะไรไหม
อ่าดีอ่ะกินอะไรไหมก็ก็ก็แล้วแต่ครับผมก็อาจจะต้องถามบ้างเขาก็ถามบ้าง
ค่ะ
คือเรากลับบ้านมาอย่างเงี้ยครับพี่คือบางทีคือเราอยู่กับแม่ต้องพูดอย่างนี้เราอยู่กับแม่แม่ก็ทำให้กินอยู่แล้วเราก็กลับมาแล้วก็กินข้าวแม่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เมียเราก็กินลูกเราก็กินเหมือนกัน
ความใส่ใจอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจเราดีค่ะ
เรื่องการดูแลเรานี่แหละครับคือความสะอาดบ้านเขาจะเป็นคนทำนะครับประมาณนั้นในก่อนหน้านี้นะครับพี่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ซึ่งถ้าโดยรวมๆแล้วมันก็เหมือนกับเป็นสภาพชีวิตปกติ
ใช่ครับพูดว่ากิน
ของสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งใช้ชีวิตอยู่กันมาเป็นแบบเป็นสิบปีแล้วเนาะมันก็จะย่อมมีการแบบ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แต่ผมคือเรื่องบนเตียงคือมันแบบมันมันไม่ได้สวีทหวานมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงครับคือปัญหาคือที่ผมอยากจะถามคือผมอะจะทำยังไงดีครับเพราะถ้ามันไม่ถ้ามันยังเกิดขึ้นอย่างนี้อีกแล้วเมียผมแบบไล่อีก
อืม อืม
คือเราเรา
อืม
ให้ผมทำยังไงดี
เราคงเราคงไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงอะนะคะเพราะว่าเพราะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าเขาไม่ได้บอกหรือว่าเราเราก็คงคาดเดาอะไรไม่ได้แต่ก็พี่ก็แค่รู้สึกว่าโอเคงั้นก็ปักหลักไปเลยว่าภรรยาไม่ต้องการสิ่งนี้สมมติโจทย์คืออย่างนี้
อืม อืม
ครับ
คือพี่แอบเป็นห่วงว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆแล้วถ้าเกิดยิ่งเราไปพยายามจะไปบีบคั้นกดดันเขาว่าฉัน
ใช่ครับ
ต้องสิอืม
ต้องการต้องสิเนี่ยมันยิ่งทำให้เขายิ่งรู้สึกไม่ดี
ผมเคยขืนก็ขืนเลยนะครับ
ไปขืนใจเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ขืนแต่เขาก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่พอเราขืนไปบ่อยๆมันก็รู้สึกได้เลยครับว่าเขาไม่ชอบเรารู้สึกได้อะครับพี่เรารู้สึกเองเลยแล้วแบบเราทำครั้งครั้งแรกครั้งสองครั้งสามมันไม่ใช่
ค่ะค่ะ คือคือจริงๆจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาในหลายชีวิตคู่อย่าเพิ่งคิดว่าเราคือความเฮ้ยผมเกิดอะไรขึ้น
ทำไมผิดปกติอยู่คู่เดียว
ใช่ ความต้องการใช่ของคนสองคนไม่เท่ากันแต่เพียงแต่แค่ว่าถ้าเกิดว่าข้างในยังเป็นความรักถ้าเราถือว่าสิ่งเหล่านี้บางคนอาจจะมองว่าทำไมต้องหมกมุ่นเดี๋ยวก่อนนะนี่คือการแสดงออกซึ่งความรักประเภทหนึ่งของ
มีคนที่เป็นแบบนี้เยอะ ค่ะ
ครับ
ความเป็นสามีภรรยาไม่งั้นคุณก็ไปเป็นเพื่อนกันสิใช่ปะแต่เขาเรียกว่าความเป็นสามีภรรยาอันหนึ่งคือในเมื่อเรารับฟังซึ่งกันและกันบางคนเขาร่วมมือกันแก้ปัญหาด้วยถามว่าร่วมมือแก้ปัญหาคืออะไรบางคนไปปรึกษาหมอนะ
ครับ
ทำไมเราถึงมีความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วมันไม่โอเคล่ะแต่ต้องเป็นคนสองคนเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เช่นกันไม่ใช่การเห็นความสำคัญของเรื่องบนเตียงค่ะแต่เป็นการเห็นความสำคัญของความสุขของคนที่เราอยู่ด้วย
อืม
ใช่ปะคะเช่นเขาก็อาจจะต้องเห็นว่าเอ้ยเขารักเราแล้วแบบเอาเหรอคุณสามีตอนนี้เธอเหนื่อยนะเธอไม่มีความสุขในบ้านเดี๋ยววันนึงเธอก็ต้องไปหาความสุขนอกบ้านหรือแม้แต่เราเองในส่วนหนึ่งคือเอ๊ะภรรยาบอกไม่ชอบเรื่องเหล่านี้ลองถามกันสิว่าการไม่ชอบเรื่องเหล่านี้เพราะอะไรหรือมันเป็นความต้องการของมนุษย์หนึ่งคนจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามใช่ไหมคะมีอะไรที่เราไม่โอเคต่อเธอหรือเปล่ามีอะไรในใจของเธอที่เธอรู้สึกว่าฉันทำอะไรเป็นการฝืนใจเธอหรือเปล่ามันคือการที่สามีภรรยามาคุยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะแล้วลองดูซิว่าเราจะร่วมมือกันแก้ปัญหานี้ได้ยังไงแต่อย่างที่บอกถ้าในที่สุดแล้ว
ครับ
เขาก็ไม่พูดอยู่ดี
ใช่เรื่องอื่นเขาโอเค แต่เรื่องนี้เขาไม่เอาและเขาไม่ได้อยากมีเราเป็นความสุขตรงจุดนั้นก็ต้องวนกลับมาถามตัวเองว่ารักเขามากพอจะยอมรับในจุดนี้ไหม แล้วไปแก้ปัญหาอื่น
ด้วยวิธีอื่น
แล้วเราก็ไปแก้ก็หาย
ก็คือมีคนเยอะนะคะ
ๆใช่
ที่บางทีเขาก็ไปใช้วิธีอย่างที่เพื่อนแนะนำแหละบางทีก็ไปซื้อกินหรืออะไรถ้า
ค่ะ
อันนั้นถ้าเป็นเรื่องของความต้องการและ
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือต้องต้องไม่เอาตัวไปผูกพันจนกระทั่งเดี๋ยวกลับมา
ครับ
อืม
เป็นปัญหาถึงลูกถึง
ค่ะ
ครอบครัวเราอะไรเงี้ย
และเสร็จปั๊บโอเคในเมื่อเราไม่ต่างต่างไม่ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันในจุดนั้นแต่เรายังมีความรักกันในความเป็นครอบครัวก็จะได้เป็นครอบครัวที่สามารถเดินหน้าไปมันไม่มีอะไรหรอกค่ะที่ต้องใช้สูตรเดียวกันทุกครอบครัว
ครับ อืม
บางบ้านนะคะพี่เคยเห็นเวลาที่น้องๆเข้ามาปรึกษาเช่นเขาสุขภาพไม่แข็งแรง เขาป่วยเขาต้องรักษาร่างกายเขาต้องคีโมเขาเป็นมะเร็ง สามีก็ยังต้องมีความต้องการอยู่นี่คือความต้องการธรรมดาของมนุษย์อะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการจัดการกับปัญหานั้นกันไปแต่ก็ยังกลับมาเป็นคนในบ้านที่รักกันเป็นสามีภรรยากันได้ดีกว่าการที่เราเอาทุกเรื่องผูกรวมกันหมดแล้วถ้าเกิดมันต้องเลิกกันก็ว่าเธอนี่ไงเธอไม่ตอบโจทย์ฉันในจุดนี้อันนั้นก็เป็นการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งทั้งที่การอยู่กันเป็นสามีภรรยาในเรื่องอื่นๆนอกห้องนอนก็ยังเป็นคู่คิดที่ดีมากๆใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะเขาก็บอกผมเลยว่าเขาก็ยังรักผมอยู่
อืม
อืม
ก็ยังอยากอยู่อย่างนี้แหละอยากจะดูแลผมอยู่ครับพี่พูดอย่างนี้เลย
ค่ะ
เออ
นะ
อืม
อา
อยากจะดูแลผมอยู่อยากจะเลี้ยงลูกอยู่อยากจะอยู่กับแม่ผมอยากจะดูแลให้อะไรประมาณนี้คือคือแล้วถ้าถามว่าเขาไม่มีคนอื่นไหมผมผมมั่นใจเลยว่าเขาไม่มี
ค่ะ
อา
อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ไปแก้ปัญหาตรงจุดนั้นเอาจริงมันก็ไม่ต่างกับปัญหาที่เมื่อไหร่สามีจะเลิกกินเหล้าสักทีนะพูดปากเปียกปากแฉะมาสามสิบปีสามีก็ยังดื่มเหล้าอยู่นั่น
อืม
แต่คนสองคนนี้ก็ยังสามารถอยู่ในบ้านเดียวกันแบบที่อะดื่มเหล้าแบบไหนอย่าเมาเกินนะเธอเมาได้สามวันต่ออาทิตย์นะเยอะเยอะนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ
อืม อืม
มันก็เหมือนกับหนึ่งเรื่องในหลายๆเรื่องที่คู่สมรสจะต้องคุยกันและหาจุดตรงกลางให้ได้ ไม่อย่างนั้นนะคะเรามานั่งแก้ปัญหาที่ก็แก้ไม่ได้ไงก็เขาบอกแล้วไงว่าเป็นแบบนี้
ครับ
และน้องได้ลองพยายามแล้วว่า ฝืนใจเขาเราเองก็รู้สึก
อืมใช่ครับมันมันแย่มันไม่ได้รู้สึกดีนะครับมันรู้สึกแบบ
แย่จังเลย ใช่ปะคะและบางทีเราอาจจะมองว่าคือช่วยมั่นใจว่าเรื่องเนี้ยที่บอกเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะขนาดพี่ฉอดเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นซีรีส์อะเชื่อไหมคะมีคนเยอะมากที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าหนูเป็นเหมือนกันความต้องการของคนสองคนไม่เหมือนกันบางฝ่ายไม่ใช่เป็นฝ่ายชายนะคะเป็นฝ่ายหญิงสวยเซ็กซี่แต่สามีไม่มีอะไรด้วย ตัวเองก็รู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าพี่หนูคือผู้หญิงที่แบบว่าหนูฮอตมากๆทำไมอยู่ในบ้านหนูเหมือนหนูต้องร้องขอเขาอยู่ตลอดเวลา ที่สุดแล้วมันคือการคุยกันของคนสองคนและดูซิว่าในเมื่อถ้าเรายังไม่อยากจะไปเปลี่ยนความสุขของกันและกันวิธีการไหนที่แก้ปัญหาได้ที่ไม่ใช่การนอกใจ
ครับ
อืม
ก็ไม่อยากนอกใจอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะเรารักเขาเพราะเรารักเขาพี่รู้ใช่และเลิกคิดว่าการที่มีลูกคนที่สามเป็นความผิดของเราพี่อ้อยว่าไม่ใช่หรอกไม่งั้นเดี๋ยวลูกรู้แล้วลูกจะรู้สึกยังไง
ผมไม่อยากไปอยู่แล้วคือผมไม่อยากไปอยู่แล้ว
ใช่ป่ะคะเราก็ต้องคิดไปถึงหัวใจลูกเหมือนกันนะ
อืม
ลูกอยากจะเกิดมาพร้อมความตั้งใจค่ะไม่ใช่พลาด ไม่มีใครอยากเป็นลูกพลาดลูกบังเอิญค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแต่ในหน้าที่อื่นเราก็ยังคงต้องรักกันและก็ต้องดูแลลูกอย่างเต็มที่
ครับ
เพราะถ้านอกเหนือจากเรื่องนี้เรื่องอื่นเป็นปัญหาไหม
ใช่ ก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่มีแล้ว
ทะเลาะกันบ้างไหมคะทะเลาะกันไหม
<chuckles> ไม่มี
ไม่เลย
มีก็เรื่องเนี้ยแหละครับ
แล้วก็ดูเป็นคนอารมณ์ดีด้วยนะพี่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเรา
ครับ
อ่า
เป็นคนอารมณ์ร้อน
<chuckles> ครับผม
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนเครียดอะไร
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนเครียด
เอาเอาวันที่อารมณ์ดีๆนี่แหละค่ะลองคุยกัน
ครับ ก็วันนี้แหละครับเดี๋ยวก็กลับไปคุย
สบายๆ เนาะว่า
<laughs> เอออารมณ์ดีด้วย
<laughs> คุยคุยกันว่าคุยกันว่า
ค่ะ
เออเนอะทำไมเราถึงได้มีปัญหาแบบนี้คิดว่าเราจะแก้กันยังไงดีอะไรอย่าง
ครับ
อืมอืมอืม
เงี้ยเนาะ
ก็เพราะว่าเรา ผมนั่งคิดมาหลายวันแล้วครับ แล้วก็คิดว่าถ้าไม่ได้คุยกับพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
แล้วถ้ามีคำตอบที่ดีก็ ก็เอาตามนั้นครับว่าถ้าเราทำได้ขนาดนั้นเราก็ทำตามนั้น
อืม ใช่ค่ะ
เพราะเราคบกันมาตั้ง สิบสามปี
คือ
โอ้โห
ครับ
คืออย่างอย่างที่เมื่อกี้ที่พี่อ้อยยกตัวอย่างอะค่ะว่าสมมติพูดถึงเรื่องกินเหล้าเนาะ
สิบสามแล้วด้วยสิบสามปี ค่ะ
คนนึงกินเหล้าแล้วอีกคนไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือชีวิตคู่มันก็เป็นแบบนี้
ครับ
แต่บังเอิญเรื่องเนี้ยมันต่างจากเรื่องกินเหล้าตรงที่ว่ามันมีเรื่องของใจเข้าไปเกี่ยว
ครับ
เนาะ
อืม
เราเวลาเรามีความสัมพันธ์กันก็คือมันมีความรักเข้าไปเกี่ยวนั้นบางทีเวลาที่คนที่ถูกปฏิเสธ เราก็มักจะมีใจเข้าไปเกี่ยวคือความรู้สึกทาง
อืมอืม
อืม
ใจว่าเธอไม่รักเราแล้วเหรอ
ค่ะ
ทำไมเธอถึงปฏิเสธหรือรู้สึกถ้าเป็นฝ่ายหญิงยิ่งแย่เลยบางทีรู้สึกด้อยค่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นั้นแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็คือความความต้องการที่ไม่พอดีกันของคนสองคนเท่านั้นเองซึ่งบางคนอาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรืออะไรซึ่งที่บอกว่าบางทีแนะนำให้ไปหาหมอ
อืม
กันก็มีนะคะไปพบจิตแพทย์เลยก็มีนะ
ครับ
ไม่ได้ไม่หมายความว่าไปหาจิตแพทย์แปลว่าเราเป็นจิตใจไม่ปกติแต่ว่าบางทีอาจจะมีปมอะไรบางอย่างมันเป็นได้หลายอย่างมาก
ครับ
แต่ถ้าในที่สุดแล้วอะค่ะถ้าเรายังรักกัน ใช่ไหมเราก็อาจจะต้องหาวิธีแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่น
อืม
เพราะว่าวันนี้บังเอิญความสุขของเรามันดันไม่ใช่ความสุขของเขา
ครับ
สมมติว่ามีความสัมพันธ์กันแล้วเรามีความสุขฝ่ายเดียวอะ เราก็คงไม่ happy มั้ง
อืม
ที่อีกคนหนึ่งเขาต้องไม่รู้สึกว่ามีความสุขด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ปะเพราะนี่มันเป็นเรื่องความสุขร่วมกัน
ใช่ อืม
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของการคุยกันแบบ
อืม
ที่เรารักกัน
ครับ
เราเป็นทีมเดียวกันโจทย์ของเราสองคนคือเรารักกันแล้วเราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปแบบนี้
อา ใช่ครับ
เพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่เธออาจจะคิดว่าไม่สำคัญแต่บังเอิญฉันคิดว่ามันสำคัญมันก็เลยเป็นปัญหาแล้วเราจะช่วยกันยังไงดี
อืม
เพราะเวลาไปถามใครก็คนก็ตอบไม่ได้ครับ
พี่ว่า
แบบมัน มัน มัน โอ้โฮละเอียดอ่อนมาก
ไม่หรอกเขา พี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความส่วนตัวมากๆใช่ไหมคะ
ครับ
เขาไปถามคนอื่นยิ่งงงอยู่เลยเนาะไปไปถามคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าไปถามเพื่อนอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มันก็จะแอบมีความรู้สึกแบบถ้าถ้าเกิดแฟนเราเขารู้คงเขาคงไม่ happy มั้งที่เราเรื่องแบบนี้ไปพูดกับคนอื่นๆใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะนั่นก็อาจจะแบบเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวแหละเนาะ
ใช่เพียงแต่พี่แค่ยืนยันค่ะว่าการที่น้องรู้สึกกับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ มันคือส่วนหนึ่งในชีวิตคู่เพียงแต่แค่ว่าเราจะรับมือกับชีวิตคู่ของเราโดยการร่วมกันแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะอีกอันหนึ่งพี่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันใหญ่ขนาด เท่ากับการใช้ชีวิตนอกห้องนอนด้วยเช่นบางทีความเอื้ออาทรบางส่วนการที่แบบกลับมาแล้วแบบ กอดทีดีเหนื่อยจังเลยอ่ะหรือการได้มีลูกอ้อนบ้างอะไรบ้างอ่ะพี่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกๆได้เห็นความรักและความผูกพันในครอบครัว
อืม
เพราะแต่ละคนมีความต่างกัน
ครับ
แต่อย่างน้อยสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเรารักกันมาตั้งสิบสามปี
ครับ
ถ้าเขาไม่รักเขาไม่อยู่กับน้องหรอก
ใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
<laughs> ใช่ปะล่ะ
ใช่ครับไม่งั้นเขาไม่ทนอยู่กับผมในขนาด
ใช่ไหม
ใช
นี้แล้วครับ
เออ่ง่ายจะตายไปวันนี้ไม่รักก็เดินออกไปก็จบแล้ว
จริง
ใช่ครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าเขามีคนอื่นเขาคงเดินออกไปแล้วนานแล้ว
เงี้ย นี่ขนาดเขายังบอกเลยว่ายังอยากดูแลเธอยังอยากอยู่ตรงนี้
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะ
ผมแบบนั่งงง
มันเป็นเพียงแค่เรื่องหนึ่งที่มันไม่ตรงกันเท่านั้นเองที่ว่าเราอาจจะต้องมองเป็นแค่นั้น
เออแค่นั้นเอง
ครับ
ให้เราคิดเสมอว่าเราไม่รู้นะเราลืมตาตื่นขึ้นมาจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ จะเจอกันอีกถึงเมื่อไหร่ใช้คำนี้ดีกว่าเราเห็นข่าวเยอะแยะมากมายมีความไม่มั่นคงแน่นอนในชีวิตเยอะมากออกจากบ้านไปปั๊บจะได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นวันที่เรายังลืมตาตื่นขึ้นมาต่อให้เบื่อกันบ้างทำหน้าหงุดหงิดใส่กันบ้างแต่ดีใจจังเลยที่ยังได้เห็นเธออยู่ในบ้านน่ะ
ครับ ครับ
พอเราเห็นคุณค่าตรงนี้ปั๊บอ่ะพี่ว่ามันจะเป็นไปตามธรรมชาติที่เราจะดูแลทุกวันของเราอย่างดีที่สุด
ครับ
คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้านรีโมลี่คาเฟ่แอนด์แฮงเอาท์สเปซ